มาครับท่านผู้ชมครับกับ Call of Duty Black Ops ภาคแรก ปฏิบัติการเต็นท์เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างในจุดจบอเมริกาจะแพ้ศึกในครั้งนี้ ในฐานแม็กวีที่เมืองเวนายได้รับการติดต่อจากชาวรัสเซียผู้แปรพัก ไม่ได้สักหน่อย เรารู้ว่านายได้รับการติดต่อที่ฐานแม็กวีนายอยู่ที่นั่นเมสันเขามีข้อมูลของดักโควิชทุกๆอย่างแต่ว่ามันหายไปหมด เงียบเถอะนะพวกเวียดนามเหนือมันล้อมเมืองไว้ ฐานแม็กวีก็ถูกเผาผู้แปรพักที่แท้จริงก็ตายแล้วด้วย เขาไม่ได้ตายสักหน่อย แล้วเอกสารทั้งหมดมันหายไปได้ยังไงและทำไม เขาพยายามปกป้องทีมไม่ให้ตายต่างหากล่ะฉันไม่ยอมรับหรอกนะว่าเขาตายจริงๆฉันต้องการเอกสารของฉันเท่านั้นแหละ เอาวีนกันไปวีนกันมาว่ะ อันนี้ผมจะตั้งใจแปลก่อนนะ เพราะว่า dialogue มันเยอะมากครับ ภารกิจนี้ขอใช้หัวก่อนนะ เมืองเว นี่แหละจุดเริ่มต้นของความจริงทั้งหมดเมสัน ผู้แปรพักต่างหาก ถ้าเห็นฐานแม็กวีแล้วนะกูว่าพวกมึงอ่ะจะต้องกระโดดเข้าไปลึกหน่อยว่าวูดเรามาที่นี่เพื่อหาผู้แปรพัก เพราะว่าเขามีข้อมูลของพวกโซเวียตปฏิบัติการในเวียดนาม เราขาดการติดต่อทีม Security บางที่พวกเขาน่าจะอยู่ในห้อง safe room ของแม็กวี ถ้าเขารอดเราจะพาเขาออกมา ทีมรบพิเศษเกี่ยวต่อขอได้ครับ นี่แหละครับ ถือว่าเป็นเหตุผลว่าทำไม ผมถึงใช้สมาธินะครับ <laughs> ถือว่า ถือว่าเลยนะ พอหน้าสิบเราถูกยิงเราถูกยิง ระวัง Lima Niner เรากำลังจะตก Hotel Six ตอบด้วย Hotel Six คุณได้ยินหรือเปล่า Lima Nine Hotel Six ลวงไปละเอื้อเอื้อเอื้อ
Here, Spaz twelve, hold incendiary.
เอานี่ปืนสเปซสิบสอง หวังว่าคงช่วยมึงได้
Where we heading, Mason?
ไปทางไหนวะเมสัน Lima Niner ผมเห็นเอ็กซเรย์แล้ว
Move out.
มึงเจอพวกเวียดนามอยู่ทางทิศเหนือวะบูธหลบแม่งเลยโบแมน Lima Niner กำลังเข้าไปครับเอ็กซเรย์ก้มต่ำไว้ อุ้ยระวังครับโอ้เละเลยเอ็กซเรย์ทางสะดวก ไปเร็วขึ้นพ้น
Out of the way!
ไปไกลส้นตีนไป
Bowman!
โบแมนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ รับทราบกำลังไปเอ็กซเรย์เรากำลังบินชิ่งเข้ามาบนดาดฟ้าเออลวงไปซะเอ้ย
Damn building's overrun!
ที่นี่แม่งกำลังเละตุ้มเป๊ะเลยว่ะ
Floor down! You think the
เราต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งอะสิคิดว่าผู้แปรพักจะรอดไหมล่ะโอ้ยถ้ามันรอดเลยนะกูยกนิ้วให้มันเลยว่ะเฮ้ยตายไส้สัตว์ลูกซองไฟจอห์นวิกเฮ้ยเจ็บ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 ระวังครับโอ้โหยิงโคตรเปลือง
Bowman, what's he saying?
โบแมนมันพูดว่าไง
Kill the civilians.
ฆ่าพลเรือน มา ยิงแม่งเลยผู้ใดให้ความร่วมมือกับชาวอเมริกาจะมีโทษฐานความผิดตามนโยบายของพรรคของพวกเราและจะมีการลงโทษโดยทันที ก็คือประหารทิ้งครับ หมอบลงจิบหายละ มาละเอ้ย แม่งจะจัดเออตายไส้สัตว์ เอ็กซเรย์นี่คือรีมไนเดอร์ถ้าใครยังไม่ออกมาเร็วๆนี้ขอย้ำเลยนะให้รีบออก มาพวกเวียดนาม
Roger that, Lima Niner.
ปิดล้อมทางทิศเหนือไว้แล้ว
Moving on.
Just ahead.
รับทราบรีมไนเดอร์เรากำลังขึ้นพลต่อ safe room อยู่ข้างหน้าเรา ไป
Molotov! At the window!
โมโลท็อป ตรงหน้าต่าง ไป
The safe room is down there.
ห้อง safe room อยู่ข้างล่างเรา
He's down!
ลวงไปหมด ปึ๊บ ลวงไปซะ นี่ ค่อยๆนะครับ
Clear.
เคลียร์ ปึ๊บ ไป
Safe room's been breached.
ห้อง safe room เราต้อง breaching เข้าไป ลวงไปซะ
So where's your contact?
You might have fallen back to the command room.
ไหนผู้ ติดต่อมึงวะ
You may still be alive.
น่าจะถอยไปที่ห้องบกอ่ะน่าจะมีชีวิตอยู่แหละ
Let's move. On me.
ไปกันเถอะ ไป ยิบเอ้ย จ้าเอตัวเองทำอะไรจ้า เครื่องพาราโบนี่วะ
The safe room's on the other side of the war room.
มันถอดรหัสอยู่นะครับ โอ้ยห้อง safe room เนี่ยดูอีกฝั่งหนึ่งของห้องสงครามนี่วะเออ เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็ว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 ปึ๊บ ตายไปไอ้สัตว์ อาการผมเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ายังใช้เสียงมากไม่ได้ อ่าต้องพูดก่อนนะ รวมไปเดียมันจุยเต็มปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยหัวปี มึงเอาไปเลย มึงหัวปีกูอีโบไอสัตว์ ยิงมายิงกลับไม่โกง เอ้ย เออ อยู่ไปซะ เออ เฮ้ย หลังประตู ลงไปเดีย
He's down!
ลงมาละเยี่ยม
He's down! Clear. Lima Niner, sit rep, over.
เรีย อีมันนายเนอร์รายงานด้วย เอ็กซเรย์พวกเวียดนามอ่ะมายึดฐานของแม็กวีทางทิศใต้ไปแล้วคุณถูกตัดขาดเวยเนยรับทราบรีมันนายเนอร์
Let's go!
ไอไวเลยนะจะไล่รีบเพนกัน ไปกันเถอะ
He should be in one of these rooms.
ไป เขาน่าจะอยู่ห้องในห้องนึงนี่ แหละ
Mason, take the door at the far end of the hallway.
เมสันจัดการประตูนั่นเจอกันที่ hallway นะ
Bowman, on me.
โบแมนตามกูมาไปเลยเอ้ย เอ้ย จะจะจะเออ ตาย
Mason.
Reznov.
เมสันเอสนอฟ
How'd you get out of Vorkuta?
ออกมาจากโบคุต้าได้ยังไง
Thought I'd see you alive.
คิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
Not are you, my friend.
ว่ามึงจะไม่รอด ฉันก็เหมือนกันสหาย
I am here with a warning.
ฉันมาที่นี่
Your government will do well to heed.
เพื่อ เตือนรัฐบาลของ พวกนาย นี่คือสิ่งที่ต้องการนะ ดา โกวิส
Dragovich is planning an attack on the West.
มันมี แผนโจมตีตะวันตก เมสันได้ของมาไหม
Dragovich, I knew we'd see him again.
ดาโกวิส ฉันรู้อยู่ว่าเราจะได้เจอมันอีก
His influence spreads like a cancer.
มันมีแรงจูงใจเหมือนมะเร็งร้าย
Even the Kremlin does not know what he is truly planning.
แม้แต่ ทางเคมลินก็ไม่รู้ แผนการที่แท้จริงของมันด้วย
He must be stopped, Mason.
มันจะต้อง ถูกฆ่าเมสัน ดาโกวิส
Dragovich,
ปาเชงโก
Kreshenko,
สไตเนอร์
Stein, all must die.
พวก มันจะต้องตาย ไปไปไป
Are these your men?
นี่คนของนายเห รอ
Woods, Bowman.
I am Reznov.
วูดกับโบแมนชันเลสนอฟวิก เตอร์นะ
What took you so long, Mason?
ทำไมนานจังว่าเม สัน
That intel better be worth it.
เราได้ข้อมูลน่า
Lima Niner, where the hell's our pickup?
จะคุ้มค่าอยู่นะริเวอร์ไนเดอร์รับที่ไหนดี เอ็กซ์เรย์โปรทราบกองทัพนาวิโยธินกำลังเข้าปะทะ ตรงทางทิศตะวันตกของฐานแม็กวี
We'll make it. You just be there.
อีกสองกิโลเจอกันนะเจอกันที่นั่น ชาวอเมริกัน โปรด
We're gonna need some close air support for this shit.
วางอาวุธ ลงซะนี่ไม่ใช่สงครามของคุณเราจะไม่ทำร้ายพวกคุณ ทางแม่งกูแปลไม่ทันเลยเฮีย
One five.
อาร์ ที เท็กซัสนี่คือ One Five เราต้องการกำลังเสริม support Delta Oscar Tango เฮ้ย One Five ใจเย็นๆนั่นมันทู sector เลยนะ ค่อยๆพูดไอ้หนู
Pull it together and give me that radio.
เฮ้ยเอาวิทยุมานี่อย่าพูด ให้
S O G? Just give me the radio.
คุยคุย
Good luck with that shit.
รถรถพิเศษอย่างนั้นเหรอ เออเอามาเถอะนะ โชคดีแล้วกัน
Texas, this is Sierra Oscar Golf
เท็กซัสนี่คือ Sierra Oscar Golf X-ray คำสั่ง
X-ray. Priority one, ordnance of my command.
ผมขออนุญาต
I authenticate those two over.
สั่ง สั่งการคนเดียวนะ กำลังเข้าไปครับเอ็กซเรย์ก้มต่ำไปด้วย โอ้ยแค่ได้แค่นี้แหละ <laughs> อะไรหลอกมันเยอะครับ เอ้ย ลงมาซะ โว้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 
X-ray, move out!
เอ็กซเรย์ขึ้นพ่น โอ้ศัตรูตายเยอะมากเลยนะ ไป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  เฮ้ย bottom feeder เดินพ้นไหมครับตาย ไปเชี่ย อะไรของมึงเนี่ยล่วงไปเดีย เปลี่ยนปืนดีกว่าครับลูกซองไฟไม่จำเป็นละล้มในเมือง ปึ๊บ เอ็กซเรย์ครับผมรอคำสั่งอยู่จัดไปเสีย
Marking coordinates, take them out!
มาตำแหน่งเรียบร้อยเอาไปเลย เท็กซัสกำลังเข้าไปครับ เข้าไปได้ไหมไม่ได้ โว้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 เกิดจริงๆครับ bottom feeder เติร์ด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  จำได้เลยเพลงนี้ เข้ามาจุดทำลาย ปึ๊บ ค่อยๆขึ้นพลนะครับ มีผาไม่ได้ ยานเกาะนำเราอยู่ เฮ้ยเชี่ย
Shit.
เวนเฮ้ย
C's down!
เอ พี ซี ล่วงไปแล้ว จัดการรถถังหน่อย
Tag that son of a bitch right now!
เมสันแอกแม่งเลยถล่มมันซะ
We have enemy armor at
เท็กซัสเราเจอยานเกาะ
Foxtrot.
วิกเตอร์ซูลูฟ็อกทอส รับทราบเอ็กซ์เรย์เรากำลังเข้าไปครับเอ้ย ล่วงมาดิ ล่วงไปซะ เฮ้ย มายังวะ ปึ๊บ ไหนวะมายังเนี่ย อุ้ยมาละ ขอบคุณมาก เอออย่างนั้นเลย
X-ray, move out!
เอ็กซเรย์ขึ้นพล ปึ๊บ ด่านนี้คืออย่างชอบครับ รถถังถูกทำลายเอ็กซเรย์ทางพวกคุณเคลียร์แล้วนะ
The L Z's half a click away. End of the street.
ลานจอดฮออีกครึ่งกิโลเว้ย สุดถนนนี่แหละ อุ้ย mark ตำแหน่งเรียบร้อยลงมาเลยรับทราบเอ็กซเรย์เรากำลังเข้าไป อุ้ย ลงไปซะเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก กระตุกกระตุกโหลดผีโหลดผี โอ้โหโหลดผีเฉย โหลดผีเฉยขออภัยครับ เว้ยเฮ้ยเราต้องหนีไปแล้ว เอ็กซเรย์เราถูกยิงหนักมาก เอ็กซเรย์พิกัดตรงนี้มันเดือดมากเลย อาร์ ที เท็กซัสต้องออกไปก่อน เดี๋ยวจะกลับมาสนับสนุนทีหลังรับทราบเท็กซัส ใช้เน ซี พี ยู ชั้นสองสุดถนนนี่ด้านนี้รถถัง เออ เชี่ย โหลดผีครับ โหลดผีเฉย
Mason, gotta take out that V S U!
เมสันเราต้องจัดการปืน ซี พี ยู
Got it.
โอแมนดูหมอนี่ให้ปลอดภัยด้วยได้เลย มีคนเจ็บเส ไป ล่วงไปดิ ตาเอตัวเอง ปึ๊บ เฮ้ย ล่วงไปซะ ไปข้างล่างข้างล่าง ใครยิงกูยิงวะใครยิงกูอีก ล่วงไปเลยมึงอะ ไปปึ๊บ เออ ล่วงมาเฉยเลย
I couldn't believe Reznov was here in Hue City.
ไม่อยากจะ เชื่อเลยว่าเลสนอฟอยู่ที่เมืองเว
He was the defector.
เขานี่แหละคือผู้แปรพัก เขากลับมาหานายเมสันเลสนอฟกลับมาแล้ว
Still in one piece, my friend.
ยังครบสามสิบสองไหมสหาย
Good.
เออยังไหวนะเมสัน
You okay, brother?
ไหวไหมเพื่อน
Still breathing. We'll see you at the rally point.
ยังหายใจ อยู่ เจอกันที่จุดรวมพล ไป ทางนี้ เอ้ย โอ้โหสัตว์ เหลือไปแล้วกู วางแม่งเลยเฮียอุ้ย ฉันเจอพวกเวียดนามว่ะตรง zero two zero อีกนานไหมเนี่ยสามวินาที เคลียร์ไหมเลสนอฟ อุ้ย
Good work, Mason!
ทำดีมากเมสัน ไปที่ไหนชิบหายที่นั่นครับเมสันกับวูด รถถังที่ห้าสิบห้าพังไปซะ
There's a ride.
นี่แหละห้องเรา ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่วะ เอาคนเจ็บออกมาก่อน ออกจำนวนมากกำลังเข้าไปนะครับรอเดี๋ยว เอ็กซเรย์การสนับสนุนทางอากาศอะออฟไลน์ไปก่อน นะเราต้องอพยพคนเจ็บออก
Looks like we gotta wait. Everyone load up. I want this L Z secure. Mason set up charges around the perimeter.
เอาละทุก ท่านเตรียมกระสุนให้พร้อมเราต้องการให้ลานจอดฮอนี้มันปลอดภัย เอาคนเจ็บออกมาก่อนฮอกำลังบินออก มาในป้องกันครับ ปึ๊บ มันจะมาตรงนี้ ปึ๊บ โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว พ่อออกมาแล้ว ปึ๊บ มา จะมาทางไหนมา เข้ามาเลย เฮ้ยตรงนี้
From the southeast!
ทางที่ตะวันออกเฉียงใต้ เราวีดเหรอตรงนี้ บนเคมอไปครับ น่าจะหนักอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวละใจเย็นใจเย็น ปึ๊บ นี่ อีโบะ ลวงไปซะ เฮ้ยอะไรเนี่ยลวงไปดิ โอ้เจ็บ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  ตายหมด เฮ้ยลวงไปซะ เออ เรียบร้อย เฮ้ยเอามาเลยพวกมึงเนี่ยเอ้ย ปึ๊บอีโบมาอี ตาย ไม่ตายวะ โดดเข้ามาเรื่อยๆนะพวกมึง พวกมันกำลังถอย พวกมันไม่ได้ถอยพวกมันไปรวมกลุ่มใหม่ มาตรงนี้ Command X-ray one zero เราถูกตึงอยู่ที่นี่ ไหนว่าจุดอพยพของพวกเรา ในเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยพวกเวียดนามเหนือฮอทุกลำกำลังบินขึ้นฟ้าอยู่ด้วยมึงไม่ใช่คนคนเดียวที่เราจะพาออกมาเรามีของสำคัญเว้ยเราต้องการอพยพเดี๋ยวนี้ เออเดี๋ยวหาทางให้แข็งใจไว้ก่อน ถึงชาวอเมริกันทุกๆท่าน นี่คือกองกำลังเวียดนามเหนือของพวกเราผมไม่อยากลงโทษพวกคุณเลย เอ็กซเรย์ เรือกำลังไปแทนที่พวกคุณจะวางอาวุธและกลับไปประเทศของพวกคุณอุ้ยชิบหายแล้วกูจะตายหาวถอยก่อนถอยก่อน อุ้ย เอาเพื่อนตายเฉย นี่ เฮ้ยเหรอ อ่า เลขห้า เอ็กซ์เพรสเช็คข้างหลัง เรือลาดตระเวนกองทัพเรือกำลังเข้าไป รับทราบ ไอวิทยุเลดเดลต้าสควอตโทรมาเลย
Marking coordinates.
มา มาตำแหน่งเรียบร้อยไอเชี่ย
Burn them up.
รับทราบเอ็กซเรย์เรากำลังเข้าไปนะครับ เรือลาดตระเวนเร็ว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 
Go to the boat!
ขึ้นเรือขึ้นเรือไอ้ ขึ้นเรือดาคูบิส โอ้เดือดจริงครับ นี่แหละผู้ของพวกเทนใช่ไหมล่ะ ความกล้าหาญของพวกศัตรูเนี่ยคือผลลัพธ์ของพันธมิตรใหม่ที่แท้จริง ตัดจบก่อนเหนื่อยมาก